จากมาตรการปิดแคมป์คนงานและไซต์ก่อสร้างเป็นเวลา 30 วันเพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรายินดีที่จะทำตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดนะครับ โดยที่หลังจากปิดแคมป์คนงานแล้วก็ไซต์ก่อสร้างครั้งนี้เนี่ยทาง partner ของเราเองยังต้องแบกรับภาระในการที่จะดูแลคนงานของเขานะครับ ค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ดังนั้นเราจึงคิดว่าเราจะหาทางช่วยผู้รับเหมาของเราอย่างไรนะครับ ที่เราจะได้อยู่รอดไปด้วยกัน และก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนงานในแคมป์คนงานของเราด้วยนะครับ
ผมพิสุทธิ์ชื่นจิตผ่องครับตำแหน่งผู้จัดการของหจก.อาคาเดียเฮาส์ซึ่งรับเหมา ในการทำบ้าน แล้วก็ระบบสาธารณูปโภคกับโครงการของ AP ในหลาย ๆ โครงการครับก็เป็นเรื่องกระทันหัน ซึ่งทุกคนก็เพิ่งได้รับข่าว แล้วก็มีความตกใจพอสมควรในมาตรการครั้งนี้ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างก็ยังรับมือไม่ทัน บางสิ่งบางอย่างยังไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้ ช่วงนี้ก็ต้องคิดเป็นวันต่อวัน ผลกระทบอันดับแรกก็คือเรื่องปากท้องแหละครับ เรื่องอาหารการกิน
ผมนายวศินทร์เพชรศรีโรจน์เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเพชรพิรุณคอนสตรักชั่น การหยุดในครั้งนี้ทำให้เขาไม่มีรายได้ ผลกระทบก็คือกับคนงาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เขาจะกินรายวัน ประเภททำงานรายวัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีงานทำเขาก็ไม่มีจะกิน
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยนะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัทโชคทองดีก่อสร้าง บริษัทอภิไทยวัฒน์แล้วก็บริษัท JTL Construction ค่ะ ก็เป็นผู้รับเหมาแนวราบของ AP Thailand ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแรงงานต่างบริษัทคือเยอะ แล้วต้องพักงานตอนนี้นะคะช่วงแรกๆ ถ้าไม่ได้ทำงานเขาอาจจะไม่มีรายได้ แต่เขาต้องมีรายจ่ายทุกวัน
สวัสดีค่ะเออารีจากสอนสีชาติก่อสร้างค่ะ ที่ดูแลอยู่ก็ 9 โครงการ สถานการณ์ตอนนี้ในส่วนของบริษัทพี่เนี่ยเราก็มีการ ทำความเข้าใจกับลูกน้องมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วก็ตั้งแต่เริ่มมีโควิด เรามีการดูแลภายในของเรากันเองเนี่ยซึ่งพอผลกระทบตอนนี้ถามว่าสูงไหมมันก็สูง แต่เราก็พยายามให้ลูกน้องตั้งสติ แล้วก็ตัวเราเองเราก็ต้องตั้งสติก่อน เป็นตัวนำให้ลูกน้องก่อนด้วย ไม่ให้แตกตื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ
จึงเป็นการต่อยอดแคมเปญ Save Life Protect People Phase ที่ 2 ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ partner ผู้รับเหมาด้วยการปล่อยรถคาราวานในการที่จะไปแจกข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่และที่สำคัญคือน้ำเปล่าให้กับแคมป์คนงานรวมถึงนะครับการที่เราเข้าไปสนับสนุนค่าไฟฟ้าและน้ำประปาให้กับ partner ของเราเป็นเวลา 30 วันในช่วงที่ต้องปิดไซต์ก่อสร้างและแคมป์คนงานครับ
ในวันแรกหรือว่าได้มีข่าวเนี่ย AP ก็ตอบรับอย่างรวดเร็วมากดีมากหมายถึงว่าผมก็ไม่คิดว่า AP Thailand เนี่ยจะ respond เร็วขนาดนี้ อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟในเดือนที่เราจะต้องหยุดผู้รับเหมาก็ได้รับผลกระทบมาก ผมก็ขอบคุณทาง AP มากเลยที่ว่าวันนี้ได้เข้ามามีการตอบรับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว AP ถือว่าเป็นบริษัทแรกที่เล็งเห็นตรงนี้แล้วก็ทำได้รวดเร็วเป็นบริษัทแรกที่ผมได้รับการช่วยเหลือ
ก็รู้สึกประทับใจนะคะที่ AP Thailand ได้เข้ามาช่วยแรงงานและผู้รับเหมารายย่อยอย่างพวกเรา ก็หวังว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันให้ได้ ขอบคุณค่ะ
ในการนี้ทาง AP ก็ได้สนับสนุนอาหารมาให้กับทางผู้รับเหมาเพื่อไปแจกจ่ายกับคนงาน ในการนี้ก็ขอขอบคุณทางบริษัท AP ที่ได้ช่วยเหลือทางผู้รับเหมา เพื่อนำสิ่งของไปแจกกับทางคนงานครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ AP Thailand มากๆครับ
และการช่วยเหลือผู้รับเหมาที่เป็น partner ของเราและแรงงานที่อยู่ในไซต์ก่อสร้างนี้ เราหวังว่านะครับจะเป็นการที่เราจะช่วย empower ทุกๆคน และก็ทำให้ ecosystem ของธุรกิจนี้เนี่ยสามารถหมุนเวียนไปต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้นะครับแล้วก็ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงครับ